สวัสดีครับ ขอต้อนรับท่านผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับสู่รายการ MuangPetch Saturday Special นะครับอยู่กับผมอาร์ตจุรันรัตน์เช่นเคยนะครับแน่นอนนะครับว่าในวิกฤตย่อมมีโอกาสเสมอนะครับและแน่นอนครับวิกฤตนี้ไม่เลือกแบ่งชนชั้นวรรณะทุกๆคนโดนเหมือนกันหมดครับรวมไปถึงทุกๆจังหวัดก็ได้รับผลกระทบเหมือนกันหมดรวมไปถึงเมืองท่องเที่ยวอย่างจังหวัดเพชรบุรีของเราด้วยครับซึ่งแน่นอนฮะพูดถึงในเรื่องราวของสถานที่ท่องเที่ยวจังหวัดเพชรบุรีมีมากมายหลากหลายเหลือเกินครับหนึ่งในนั้นก็คือในส่วนของทะเลถ้าเกิดพูดถึงทะเลแล้วก็คงต้องคิดถึงไม่ว่าจะเป็นทั้งในส่วนของหาดเจ้าสำราญหรือจะเป็นในส่วนของทะเลชะอำอำเภอชะอำจังหวัดเพชรบุรีครับแต่ไม่ว่าเราจะต้องประสบพบเจอกับวิกฤตการณ์อะไรยังไงก็แล้วแต่โตโยต้าครับพร้อมที่จะ stay with you อยู่เคียงข้างทุกๆท่าน และเราจะก้าวข้ามผ่านวิกฤตนี้ไปด้วยกันครับและตอนนี้ครับผมมีอีกหนึ่งตัวเลือกที่น่าสนใจมากๆว่าด้วยเรื่องราวของการพักผ่อนหย่อนใจสถานที่ที่ตอบโจทย์ในทุกๆความต้องการของคุณได้อย่างสมบูรณ์แบบทั้งในเรื่องราวของความเป็นส่วนตัวและรวมไปถึงในส่วนของสิ่งอำนวยความสะดวกมากมายหลากหลายที่จะเติมเต็มให้กับทุกๆความต้องการของคุณได้อย่างดีเยี่ยมเลยทีเดียวและตอนนี้ผมอยู่ที่โรงแรมชะอำเดอลาแมร์ครับและว่าอีกหนึ่งที่เป็นปัจจัยสำคัญอย่างหนึ่งก็คือในเรื่องราวของสถานที่พักผ่อนนะครับแน่นอนครับว่าจะต้องประกอบไปด้วยความสะอาดปลอดภัยเพื่อรองรับแล้วก็เป็นไปตามมาตรการภาครัฐที่ได้กล่าวเอาไว้นะครับและแน่นอนครับตอนนี้ผมอยู่กับสาวเก่งและสาวแกร่งครับผู้ที่เห็นโอกาสในวิกฤตโควิด สิบเก้า มาทำความรู้จักกับเธอคนนี้กันครับว่าเรื่องราวของเธอคนนี้จะเป็นอย่างไรและรวมไปถึงในส่วนของความปลอดภัยที่ผู้ชมจะได้รับนะครับเมื่อมาพักที่โรงแรมของเธอนั้นจะได้รับอะไรบ้างตอนนี้ผมอยู่กับนะครับท่านนายกสโมสรไรออนราชภักดีหัวหินและแน่นอนครับเป็นผู้บริหารโรงแรมชะอำเดอลาแมร์ครับคุณศรีสุดาเพิ่มพูนปรบมือ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับขออนุญาตเรียกว่าคุณอ้อเนาะ
สวัสดีค่ะ ค่ะค่ะ
นะครับมาทำความรู้จักกันหน่อยดีกว่านะครับคุณอ้อครับหรือว่าคุณศรีสุดาเป็นใครมาจากไหนครับ
ก็เป็นคนที่ ภูมิลำเนาเดิมเกิดที่สระบุรีนะคะแล้วก็ถิ่นฐานของพ่อแม่ก็อยู่ที่พิษณุโลกย้ายอยู่พิษณุโลก แล้วก็ย้ายอยู่กรุงเทพแล้วตอนนี้เราได้มาตั้งรกรากถิ่นฐานอยู่ที่ชะอำค่ะ รักที่นี่มาก ได้ได้มาทำกิจการ ที่นี่
สาวเก่งคนนี้ครับเรียกได้ว่าชีพจรลงเท้านะฮะแล้วก็เรียกได้ว่าชีวิตของเธอคนนี้เรียกได้ว่ามีสีสันเหลือเกินนะครับเพราะว่าช่วงชีวิตหนึ่งของเธอคนนี้เคยไปใช้ชีวิตอยู่ที่ประเทศฝรั่งเศส
ค่ะ
นะครับไปทำอะไรอยู่ที่นู่นฮะ
อ๋อไปทำผมค่ะ
อ่า
ที่นั่นยี่สิบสามปีแล้วก็ทำงานอยู่ที่สถานทูตไทยที่ฝรั่งเศสนะคะ
อืม ครับ
ช่วยเหลือในเรื่องการ เกี่ยวกับประเพณีไทย
อืม
เอ่อทำกระทงแกะสลักร้อยมาลัยโชว์ในงานศิลปะต่างๆของประเทศฝรั่งเศสเพื่อ
ครับ อืม ครับผม
เพื่อให้ทางโน้นรู้ว่าของเราอ่ะมีอะไรบ้างที่ที่น่าน่าดูค่ะ
อืมนะครับ อ่า นะครับ ซึ่งช่วงเวลาตรงนี้ก็ได้เก็บเกี่ยวทั้งประสบการณ์ แล้วก็รวมไปถึงสิ่งละอันพันละน้อยที่เราได้ไปพบเห็น
ค่ะ
มาใช้ในส่วนของธุรกิจโรงแรมตรงนี้ของเราด้วย
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
นะครับทั้งในส่วนของการประดับประดาตกแต่งอะไรต่างๆนะครับ
ใช่ค่ะ
พี่อ้อฮะ พูดถึงในส่วนของโรงแรมกันหน่อยดีกว่าครับโรงแรมชะอำเดอลาแมร์
ค่ะ
กี่ปีละสำหรับที่นี่
ห้าปีห้าปีกว่าแล้วค่ะ
จุดเริ่มต้นมันเกิดจากอะไร
จุดเริ่มต้นจากการที่ว่าเราซื้อตึกมาเราตอนแรกว่าเราไม่รู้จะทำอะไรดีเนาะจะทำเป็นสตูดิโอถ่ายภาพไต้หวัน
อืม อืม ครับ
ก็โอ๊ยมันต้องใช้ช่างภาพใช้นู่นใช้นี่ใช้นั่นมันก็เรื่องเยอะ
อืม
เออก็เลยจะมาทำเอ่อห้องพักซึ่งแบ่งเป็นห้องพักตอนนี้ก็เพื่อนก็บอกมีท่านผู้ใหญ่ท่านหนึ่งบอกว่าทำโรงแรมดีกว่าโรงแรมบูติก
อืม ครับ
ค่ะทำน่ารักน่ารักแล้วซึ่งดูแลลูกค้าได้ดีได้ได้ได้ทุกคนได้ทั่วถึง
อืม
ไม่ต้องทำโรงแรมใหญ่
ครับ
ค่ะเราก็เออเห็นดีด้วยก็เลยเกิดจากตรงนั้นนะคะที่มาทำโรงแรมที่นี่
อืม ครับผม
ก็เลยใช้ชื่อโรงแรมชามเดอลาแมร์ซึ่งเดอลาแมร์นี่หมายถึงเมืองแห่งทะเลนะคะเดอลาแมร์นี่คือภาษาฝรั่งเศสคือทะเลค่ะ
อืม อ๋อนะครับ
ค่ะ
ก็อย่างที่บอกไปนะฮะ
ค่ะ
ด้วยการที่เราไปเก็บเกี่ยวประสบการณ์จากประเทศฝรั่งเศสนะครับก็เอามาใช้ตรงนี้เดอลาแมร์
ใช่ค่ะใช่ค่ะค่ะ เดอลาแมร์ค่ะ
นะครับ โอ้โห เรียกได้ว่าไม่ธรรมดาเลยจริงๆนะฮะ คราวนี้มาพูดถึงในส่วนของโรงแรมอีกสักนิดหนึ่งนะครับ ณ วันนี้มีห้องที่ให้บริการลูกค้าเนี่ยกี่ห้องนะ
เก้าห้องค่ะ
ครับ
เก้าห้องแต่เราจะมีห้อง
อืม
วี ไอ พี ไว้ให้สำหรับลูกค้าพิเศษพิเศษนะคะให้ผู้ใหญ่นะคะ
อืม ครับ
ซึ่งเราไม่ได้ขายแต่ไว้บริการผู้ใหญ่ค่ะที่ผ่านมาแล้วมาพัก
อืม ครับผม
ค่ะ
นะฮะ ทั้ง เก้า ห้องนี่ก็เรียกได้ว่าเป็น Exclusive ทั้งนั้นเลย ทั้งในเรื่องราวของการตกแต่ง กลิ่นอายหรือว่ารูปแบบของการตกแต่งห้องนี่ยังไงบ้างครับพี่อ้อฮะ
ค่ะ ก็สไตล์ไทยแต่ดูหรูนะคะแต่แล้วถ้าเรามองข้างนอกมันจะเหมือนตึกธรรมดาแต่ถ้าเราเข้ามานี่คนละเรื่องเลยนะคะ
อืม อืม
ค่ะ
นะฮะ
แขกทุกท่านบอกมาแบบนี้นะคะ
ประทับใจ
ประทับใจค่ะ
นะครับ ดังนั้นไม่ต้องแปลกใจครับว่าทำไมลูกค้าแต่ละคนที่เมื่อมาใช้บริการที่นี่แล้ว
ค่ะ
มักจะกลับมาซ้ำ
ค่ะกลับมาที่นี่หมดนะคะ
ๆนะครับ ตรงนี้นะฮะ
ค่ะ
อ่า คราวนี้มาพูดถึงในส่วนของการให้บริการกันบ้างดีกว่านะครับ สิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆของที่โรงแรมชะอำเดอลาแมร์มีอะไรยังไงบ้างครับพี่อ้อ
อ๋อที่นี่เรามีคาราโอเกะไว้ให้บริการแล้วก็มีมอเตอร์ไซค์ให้บางครั้งลูกค้าจะขอเช่าบอกไม่ต้องเช่าหรอกค่ะ
อืม อืม
ใช้เลยค่ะ
ครับ
ก็ไม่ต้องเช่าให้ให้ลูกค้าใช้
นี่กลายเป็นว่าธุรกิจของคุณเนี่ยรูปแบบการให้บริการมันมีกลิ่นอายของความเป็นครอบครัวนะ
เป็นครอบครัวเลยค่ะเราเราไม่ได้นึกถึงเรื่องเงินทองนะคะเรานึกถึงว่าเราอยากให้ลูกค้าที่เข้ามาอยู่ที่นี่แล้วมีความอบอุ่น
อ่า อืม
ให้เป็นกันเอง
ครับผม
ค่ะ
นะฮะ โอ้นอกจาก
และและและเรื่อง service เนี่ยนะเอ่อพวกกาแฟพวกเครื่องดื่มเนี่ยเข้ามาดื่มได้ตลอดเวลาเลยนะคะไม่อั้นเลยค่ะ
อ่า ครับ เรียกได้ว่าเป็นแบบบุฟเฟ่เลย
บุฟเฟ่เลยค่ะหิวตอนไหนเข้ามาเลยค่ะ
นะฮะ และของเขาแต่ละอย่างนะคุณผู้ชมนะของดีทั้งนั้นนะ
ค่ะ
import ทั้งนั้นนะ
ค่ะ
ดังนั้นเนี่ยคุ้มยิ่งกว่าคุ้มเลยทีเดียวนะครับ
ค่ะ
นอกจากมอเตอร์ไซค์ที่ว่ามาสระว่ายน้ำว่ายน้ำ
สระว่ายน้ำถ้าลูกค้าอยากเล่นน้ำที่โรงแรมไม่มีนะคะแต่ว่าเรามีบ้านไว้ใกล้ๆ
อ่า
ไปเล่นน้ำที่บ้านได้เลยค่ะได้ตลอดเวลาเลยค่ะ
เรียกได้ว่าเป็น private pool
ค่ะ
เป็นแบบ exclusive จริงๆสำหรับลูกค้าที่มาพักโรงแรมเท่านั้น
ค่ะค่ะ ค่ะที่โรงแรมเท่านั้นค่ะ
นะครับแล้วก็รวมไปถึงในส่วนของคาราโอเกะด้วยบุคคลภายนอกถ้าเกิดไม่ใช่ลูกค้าของโรงแรมเนี่ย
ค่ะ ไม่ใช้ไม่ได้
ไม่ได้
ไม่ได้ค่ะ
ดังนั้นคือความพิเศษนะครับที่คุณจะได้รับเมื่อพาพักที่โรงแรมชะอำเดลาแมร์
ค่ะ ค่ะ
นะครับแหมสุดยอดมากๆเลยทีเดียวนะครับคราวนี้พูดถึงในส่วนของที่จอดรถจอดลากันบ้างพี่อ้อ
จอดรถข้างหน้าจอดได้หมดเลยนะคะประมาณ หกเจ็ด คันนะคะแล้วถ้าถ้ารถเพิ่มมาหรือมากกว่านี้เราสามารถจอดได้ที่ร้านข้างๆนะคะร้าน
อืม
อาร์ โอ ค่ะ
อืม
ค่ะมีที่จอดตรงนั้นได้เยอะนะคะ
นะครับตรงนี้ ครับผม
ค่ะ
เรื่องของอาความปลอดภัยอะไรต่างๆตรงนี้เราก็จะมีในส่วนของพนักงานคอยดูแล
มีพนักงานคอยดูแลแล้วก็เรามีตู้แดงที่นี่ตำรวจจะเข้ามาประมาณ สามสี่ รอบนะคะที่นี่ทั้งคืนค่ะไม่ต้องกลัว
อืม ดังนั้นก็อุ่นใจแล้วก็มั่นใจในเรื่องราวของความปลอดภัยตรงนี้ได้นะครับคราวนี้กลับมาพูดถึงในส่วนของมาตรการที่เราจะต้องขับเคลื่อนไปพร้อมๆกับมาตรการภาครัฐ
อุ่นใจ ค่ะ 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 ค่ะ
นะครับโดยเฉพาะในเรื่องราวของสถานการณ์โควิดแบบนี้นะครับเรื่องของความปลอดภัยเรื่องของความอุ่นใจนะว่าเป็นเรื่องที่สำคัญมากๆและแน่นอนนะครับว่าโรงแรมชะอำเดลาแมร์แห่งนี้เข้มงวดและให้ความสำคัญกับเรื่องนี้เป็นอย่างยิ่งเลยทีเดียว
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ไล่มาตั้งแต่พนักงานก่อนเลย
พนักงานถ้าพนักงานเข้ามาเนี่ยต้องล้างมือก่อนกับเจลแล้วก็ต้องวัดอุณหภูมิของตัวเองถ้ามีไข้สามสิบเจ็ดนี่คือไม่ต้องทำงานต้องออกก่อนต้องพักก่อน
อืม อืม
ถ้าลดลงมาถึงจะเข้าทำงานได้
ครับผม
แม้กระทั่งตัวเจ้าของเองนะคะ
อ่านะครับถ้าเกิดยิงวัดอุณหภูมิไข้เกิน สามสิบเจ็ด สามสิบเอ็ดจุดห้านี่
สามสิบเจ็ดได้แหละต้องต้องหยุดก่อนค่ะหยุดอยู่ข้างหน้าก่อนอย่าเพิ่งเข้ามา
อ่า ไม่ได้รับอภิสิทธิ์ให้เข้ามานะฮะ
ไม่ได้ยังค่ะยังค่ะ
<laughs> โอ้โหนะครับตรงนี้
ค่ะ
อ่าแล้วก็ในส่วนของพนักงานนะครับเวลาให้บริการลูกค้าเนี่ยก็จะมีการสวมใส่แมส
ใส่ค่ะใส่แมสค่ะช่วงนี้ต้องใส่แมสแม้กระทั่งห้องพักที่แขกเข้ามาเนี่ยนะ
อืม อืม
จะต้องพักห้องเว้นห้องซึ่งมาตรการตรงนี้ที่ท่านนายอำเภอขจรศักดิ์ได้ได้บอกไว้เพราะว่าทางทางผู้ว่า
อืม ครับ
ค่ะผู้ว่ากอบศักดิ์
นะก็คือกำชับมา
กำชับมาค่ะ
คราวนี้ในส่วนของมาตรการสำหรับผู้ที่มาเข้ารับบริการกันบ้างดีกว่าก็คือลูกค้า
ลูกค้าลูกค้าพอเข้ามาปุ๊บจะมีเจลอยู่ด้านหน้าต้องล้างมือก่อนนะคะแล้วก็พนักงานก็จะวัดไข้
อืม ก็ถือว่ามาตรการต่างๆนะครับที่ทางโรงแรมเนี่ยเขาได้ปฏิบัติเนี่ยนะครับก็เป็นเขาเรียกว่าเป็นการมีส่วนร่วมรับผิดชอบการมีส่วนร่วมร่วมกัน
ค่ะ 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 ค่ะทุกคนต้องร่วมกัน
ถูกต้องฮะแน่นอนนะครับว่าถ้าเกิดเราร่วมกันนะครับทุกๆอย่างเนี่ยมันเป็นจริงได้แน่นอน
ค่ะ ค่ะ
นะครับตรงนี้เอาละเรา พูดคุยกันมาพอหอมปากหอมคอแล้วนะครับ พูดถึงในส่วนนี้บ้างดีกว่าครับพี่อ้อครับโปรโมชั่นแหมเมื่อสักครู่นี้ผมได้มีโอกาสเดินไปดูนะครับห้องหับอะไรต่างๆ สวยสดงดงามสะอาดสะอ้านมากอยากจะมาพักแล้วแหละนะครับ
ค่ะ
และเชื่อว่าถ้าเกิดใครที่กำลังชมอยู่ตอนนี้ ได้เห็นภาพบรรยากาศแล้วก็คิดว่าแหมคันไม้คันมือ อยากจะจิ้มมาจองแล้ว
ค่ะ
มีโปรโมชั่นอะไรยังไงบ้างฮะ
ช่วงนี้ถ้าผ่านจากทางโตโยต้าใช่ไหมคะเราจะลดให้
ครับ
สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ
อืม
จนถึงสิ้นเดือนพฤศจิกายน
ครับผม
นะคะ ค่ะ
นะครับตรงนี้ก็สามารถมาเที่ยวชมได้
ค่ะ
นะครับที่ชะอำเดอลาแมของเรากี่เปอร์เซ็นต์นะคุณพี่
ค่ะ สามสิบเปอร์เซ็นต์ เลยค่ะ
โอ้โหสามสิบเปอร์เซ็นต์
สามสิบเปอร์เซ็นต์เรามีอาหารเช้าให้ด้วยนะคะ
แม่เจ้าราคานี้คือรวม service ทุกอย่างหมดแล้ว
อาหารเช้า ค่ะ ค่ะ ค่ะ
โอ้โหสุดยอดมากๆเลยทีเดียวนะครับกว่า สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะ
ค่ะ
ย้ำเลยนะถึงสามสิบพฤศจิกายนนี้เท่านั้น
ค่ะ ค่ะ
ดังนั้นใครที่ได้ยินแล้วก็ได้ชมอยู่ตอนนี้ก็สามารถที่จะติดต่อมาได้เลยนะครับทิ้งทิ้งเบอร์ให้หน่อย
ค่ะถ้าติดต่อมา ค่ะ ถ้าติดต่อมาต้องบอกว่ามาจากทางรายการนี้นะคะ
ครับ
สำหรับลูกค้า Toyota Muangpetch นะคะ เราลดให้ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ทุกท่านนะคะ ที่โทรเข้ามาเบอร์ ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด หก เจ็ด สาม แปด แปด ห้า แล้วก็ ศูนย์ แปด ห้า เก้า ศูนย์ หนึ่ง สาม ศูนย์ เจ็ด หก ค่ะ
แน่นอนครับว่าตอนนี้มาตรการอะไรต่างๆเริ่มที่จะผ่อนปลนแล้วนะครับทำให้เราได้มีพื้นที่เพื่อที่จะได้มีช่วงเวลาสามารถที่จะมาพักผ่อนหย่อนใจใช้เวลากับครอบครัวพักให้เต็มที่ฝันให้เต็มเหนียวเลยเพื่อที่จะเริ่มต้นชีวิตใหม่แบบ New Normal ได้อย่างแข็งแรงแล้วก็เข้มแข็งต่อไปแน่นอนนะครับว่าอยากจะให้โรงแรมชะอำเดอลาแมเนี่ยเป็นตัวเลือกต้นๆนะครับที่คุณจะได้สัมผัสสิ่งต่างๆที่ผมว่ามาเมื่อสักครู่นี้พี่อ้อฮะอีกสักหนึ่งครั้งครับพิกัดโรงแรมชะอำเดอลาแมของเราเนี่ยอยู่ตรงไหนยังไงฮะ
ค่ะ ของเราอยู่ถนนคลองเทียนนะคะ อยู่ก่อนถึงโรงพยาบาลชะอำค่ะ
ครับผม
ค่ะ
นะฮะถ้าเกิดใครผ่านไปผ่านมาชะอำเนี่ยก็เรียกได้ว่าน่าจะรู้จักกันหมด
ค่ะรู้รู้จักค่ะ
นะครับสอบถามได้เลย
ค่ะค่ะได้เลย
นะครับชะอำเดอลาแมนะครับอีกหนึ่งตัวเลือกที่น่าสนใจมากๆครับรับรองไม่ผิดหวังอย่างแน่นอน
ค่ะ
วันนี้นะครับรายการ MuangPetch Saturday Weekly ก็ต้องขอขอบพระคุณนะครับท่านผู้มีเกียรติทุกท่านนะฮะที่ได้รับชมรายการของเราในวันนี้และแน่นอนที่สุดครับสาวเก่งของเราครับคุณศรีสุดาเพิ่มพูนหรือว่าพี่อ้อนะครับขอกล่าวขอบพระคุณอีกหนึ่งครั้งครับผม
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ
ครั้งหน้าเราจะไปเจอเจอกับคนพิเศษคนสำคัญของเราเป็นใครที่ไหนอย่างไรนั้นก็สามารถติดตามได้ครับที่ Facebook นี้ของเราครับ Toyota Muangpetch จำกัดครับสิ่งดีๆมีให้คุณที่นี่อย่างแน่นอนนะครับวันนี้หมดหน้าที่ของผมแล้วครับอาจุรันรัตน์ต้องขอตัวลาไปก่อนมีความสุขมากๆแข็งแรงแข็งแรงปลอดภัยห่างไกลโรคกันทุกคนครับสำหรับวันนี้ต้องขอกล่าวคำว่าขอบคุณและสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ